มาอีกครั้งแล้วกับ Italian Brainrot มีมสมองเน่าที่รอบนี้เราต้องมาหนีนักฆ่าสุดเท่อย่าง Cappuccino Assassino ครั้งนี้เราจะออกไปจากคุกนรกนี้ได้หรือไม่กดไลค์แล้วไปดูกัน เฮ้ย
เออ
ทำไม ทำไมเราตื่นมาอยู่ที่เนี่ยพี่กิตคือจะบอกว่าตอนแรกเราอยู่กันคาเราอยู่กันที่คาเฟ่สองคนนี่นะแล้วก็มันจะดื่มกาแฟเลยอะทำไมอยู่ในคุกนี้อะ
อะไรเนี่ย เออ เออ พี่ดื่มไปอึกเดียวตื่นมานี่เลยงงเลยแรงแรงจะแรงมากกับยาเขา <laughs> โอ้โห
เออแต่ว่าตัวที่รู้สึกว่ามันจะจับเรามาเนี่ยมันจะชื่อว่า Cappuccino Assassino นะแล้วมันจับเราเข้ามาในคุกเลยอะ
โดนจับเลย
แก จะกินใครกันแน่แก้วที่แกกินนั้นคือพี่น้องของฉัน
โอ้โหไม่บอกนะ
แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเราจะต้องหนีออกไปจากคุกนรกนี้ให้ได้ไปกันเถอะพี่กิตไม่ไหวแล้วใครจะอยู่ก็อยู่อะเราไม่อยู่แล้วคนหนึ่งอะ
เออ Let's go
โอ้โฮ ดูดิ บาเลริน่า
โอ้
แคปปูชิน่า ก็อยู่ตรงนู้นด้วยอะ
นั่นแฟนเขาเหรอ
ตอนแรกอะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ บางคนก็บอกว่าบาเลริน่า แคปปูชิน่าเป็นแฟนกับตุง แต่ก็ อืม เขาก็ชนิดเดียวกันอะเนาะ
หรือพี่น้องกันเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันกันเฮ้ยนี่ไงมีตุงอยู่ในนี้ด้วยนี่
เฮ้ยไปกันเถอะพี่กิต เฮ้ย ไอ้ตุง
เฮ้ย ห้องนี้เขาให้ดูตุง
ทำไม ที่นี่มันแปลกๆไปหมดเลยอะ ไปเถอะแต่ว่าอยู่ที่นี่เรา
มาเร็วมาเร็ว
เราไม่น่าจะรอดอะ อีกสักพักหนึ่งมันคงจับเราไปเฉือน แล้วก็เอาไปทำเนื้อตุ๋นนะพี่กิต
โอ้กาแฟแบบใหม่เหรอ นี่ไง
อืม กาแฟใหม่กาแฟเนื้อตุ๋น ฮึบ
โอ้นี่ไงโอ้โมเดลบาลารีน่ากับคาปูชิโน่
อ่า นี่ ใช่ แต่ว่าสองตัวเนี้ย ใครคิดว่าเข้ากัน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าบาเลริน่าน่าจะเข้ากับตุงมากกว่า
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
อืม
ไปกันเถอะ ไอ้คุกนรกที่นี่เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคุกที่ไอ้ตัว Cappuccino Assassino เนี่ยเขาจะจับคนเอามาทดลอง แล้วก็เอาคนมาทำกาแฟนะพี่กิต
อืมกาแฟชะมดเคยมีมาแล้วนี่กาแฟคน
โอ้ แต่ไม่ใช่ ไม่น่าใช่กาแฟขี้คนนะ เพราะชะมดนี่คือไม่ได้ทำจากเนื้อชะมดไง
<laughs> อ๋อมันกินจากอ๋อก็ขายออกเนาะ
อืม
อุ้ยนี่มันยืนรออยู่
อุ๊ย ฮะ
มันมันยืนรออยู่มัน
ไอ้พวกนั้นมันหนีออกไปไหน กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกหนีออกไปได้เด็ดขาด
เอาไงดี เราต้องไปเปิดปุ่มเราต้องไปเปิดปุ่ม
รอมันไปก่อน หนึ่ง สอง ลุย
เฮ้ย
ฮึบ กลับมานะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ย มันมาแล้ว โอ๊ยอึ
เอา
อึ แจงแจงตาย
ตาย
พี่กิตแต่แจงรออยู่ข้างบน ตอนนี้ Cappuccino Assassino มันน่าจะกำลังไปไล่พี่กิตแทนอ่ะ เพราะว่าตอนนี้แจงรอดแล้ว
โอเคโอเค ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วอุ้ยมันตามมามันตามมา
มาเร็ว มาเร็ว มาพี่กิตมาเร็ว มาเร็ว
โอ้โหมันตกไปแล้ว
มันตามแจงอยู่ข้างล่างเนี่ย ลาก่อน แกไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ไอ้คาปูชิโน่
เฮ้ยดูระดับไอ้บาลีน่าดิ
ใช่ Ballerina Cappuccina ก็คือนอนเพลินมากเลยอะ
โอ้มีมัชเมลโล่ด้วยอ่ะ
ฉันนี่สบายจริงๆ ไปจับพวกมันมาให้ฉันกินซะด้วยนะจ๊ะ
อุ้ย
อืม แหมนอนสบายเลย จริงๆนะ วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปเผชิญหน้ากับ Ballerina Cappuccina แน่นอน
อืม
อ่ะพี่กิตปะ
อ๋อ
ฮึบ อันนี้มันเป็นห้องน้ำนี่
เอ้า เอาเขายืนทำอะไรอ่ะ
เพิ่งรู้ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แจงก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
อ้าว
ไอตัวของ Cappuccino มันเข้าห้องน้ำได้ด้วยอะ
เออ
มา เราขุดออก หืม ห้องน้ำเหม็นเกินอะ ขุดออกดีกว่าพี่กิตปะ
เขียวมากข้างๆปะคึบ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 
ฮึบ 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 ฮึบ
อุ้ย
ฮึบ เอ้ย ถึงแล้ว
เฮ้ยมาโผล่ที่ไหนเนี่ยใต้ดิน
โอ้ ล้างใต้ดินหรือเปล่า โห อืม อย่าบอกนะว่าตัวของพวกมันเองเนี่ย การที่จะทำกาแฟมาสักแก้วนึง มันจะต้องใช้ลาวาพวกนี้น่ะเหรอ โอ้โห
โอ้โห มันต้องละลายคนไง
มิน่าล่ะใครกินไปก็ตายทุกคน
เออมันต้องละลายคนไง
เออ เออ อันนี้ก็จริงแฮะ
อุ้ยระวังระวังระวัง
แต่เจนจะไม่อุ๊ย แล้วก็คือสะพานพังไปแล้ว อืม ดีนะที่มันกลับขึ้นมาใหม่ อ่า พี่กิตอย่านะ
ไม่ไม่ อย่าแกล้งกันเลยมีแค่นี้
<laughs> ไปแล้ว เราจะไปกันต่อนะคะ
ไป
รู้สึกว่าตรงข้างล่างเนี่ย
เอ้า ล่วง
อืม มันเป็นพื้นใสอะ แจงเห็นอยู่ว่ามันเป็นพื้นใส เราต้องว่ายน้ำเหรอ
เออต้องว่ายน้ำไปต้องว่ายน้ำขึ้นมา
ฮึบ โอเค ดีนะน้ำไม่ค่อยลึกมากอะ
เออ
เฮ้ย เราจะอุ๊ย
โอ้ข้างหน้านี่อะไรอ่ะ เป็นถนนข้างหน้าเป็นถนน
มันมีถนนแล้วมันก็มีหินด้วยอะ
โอ้มีลูกกิ้งลูกกิ้ง หินกิ้งมา
ทำไงดีอะ เราต้องรอให้มันไปก่อนพี่กิตแล้วเราค่อยวิ่ง
ไป
โอ้โห โอ้โห ว้าย
อ้าวจุ๊บแจงโผล่หน้ามานิดนึงไง
แจงเฉียว
เฉียวนิดนึงก็ไม่ได้
เล่นทีไรแจงเฉียวมาทุกที โอ้ my god ฮึบ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะครับผม หินซิ่งเวอร์ แต่ยังไปต่อไม่ได้แล้วแจงต้องพักก่อน
เอา
เป็นไงล่ะ
ผลของการซิ่งไง
ไปครับ <chuckles>
ผลของการซิ่ง
แจงรอนะพี่กิต พี่กิตผู้น่าสงสาร คือเมื่อกี้เท่าที่เราเห็นนะคะ ก็คือพี่กิตไม่หยุดรออย่างเงี้ยเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็ตาย
นี่ไงนี่ไงซิ่งเมื่อกี้ซิ่งช้าไปนิดนึง
เออแต่รอบนี้ได้อยู่ ไปข้างบนกันดีกว่า
แง่
อุ๊ย ทำไม
อะไรอ่ะ
เราอยู่ใต้ดินแล้วเราโผล่กลับมาที่คุกอีก
เออ
เอ๊ะ
เอ้ยไอ้เคสับปะรดมันทำอะไรอ่ะ
ไอ้เคสับปะรด
มันเฝ้าฐานอยู่
มันยืน มันยืนโยกอะ เอ้
เฮ้ย
ย ฉันก็อยากกินในพวกนั้นเหมือนกันนะ อืม ไอ้ Cappuccino Assassino เนี่ยมันไปไหนนะ ทำไมไม่มาเฝ้าล่ะตรงเนี้ย เฮ้ย เอ๊ะ
เอาไงดี
แล้วเหมือนในเงานั้นมันเห็นไอ้ตุงด้วยอะพี่กิต
ตรงมันอยู่นั้นน่ะเออ
เห็นปะ เออ ทำไงดีอะ งั้นเราต้อง <tsk> ขอดูช่องทางก่อน โอเค เราน่าจะต้องออกซ้าย
โอ้ ไปซ้าย
ไปหนึ่ง สอง สาม ไป ว้าย มันมาแล้วกลับมานะ
โอ้ย มาแล้ว
กลับมา ไม่สน ใครจะฟัง ไม่ฟังไม่สน
อ๋อ
ฮึบ ฮึบฮึบ
มันจะมันถึงตัวแล้วจะถึงตัวแล้วโอ้หนีก่อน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 
อ้ายคนจะไปถึงแล้วพี่กิตไปไหน ไปไหนต่อ
มาแล้วมาแล้วมาอุ้ย
โอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นประตูแล้ว ไปเร็ว โอ้โห
ขึ้นมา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 มันตามมาข้างในได้ โอ้เป็นไงขึ้นมาไม่ได้แล้ว
<sighs> โอ้ยเกือบไปแล้ว แจงเกือบไปแล้ว เอาขึ้นข้างบนกันดีกว่า รู้สึกว่าที่นี่มันจะเก่าจนบันไดมันผุพังไปหมดแล้วอะ โอ้โฮ มีคุกด้วยอะถ้าสมมุติเราโดนจับ
อุ้ยตกใจนึกว่ามันรอ
ไม่ใช่มั้ง
มันรูปปั้นรูปปั้นเฉย
ถ้าเราโดนจับได้ เราต้องโดนขังคุกนั้นแน่เลย
ๆเออไม่ให้กินข้าวไม่ให้อะไรแขวนอยู่เนี่ย
อืม ไปพี่กิตไป อุ๊ย ๆ ๆ ตรงนี้มีลิฟต์
ปากดลิฟต์
ไป เราไปพร้อมกันดีกว่า
ปึ๊บ
ลุย
โอ
โอ้ย ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปข้างบนนี้ได้เนี่ย
้
ทุกอย่างก็น่าจะจบแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราน่าจะออกไปจากที่นี่ได้แบบ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เหรอ? เอ๊ะ
เขาบอกว่าให้เราไป security training เพราะว่าไปทางนี้ไม่ได้
Cafeteria รู้สึกว่ามันจะมีกรงปิดอยู่อะ แล้วมันล็อกเราไว้เลยอะ
โอ้โห
ทางนี้เราเข้าไม่ได้อะ โอเค ถ้าอย่างงั้นคิดว่าเราน่าจะต้องอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ Security Training ก่อน มาพี่กิต
อ่า
เห็นตู้นี้แล้วรู้เลยว่าเราจะต้องดื่มอะไร
วิ่งครับผมฟู
น้ำยาเพิ่มพลังไปเล
น้ำยาวิ่งเร็ววิ่ง
ยวู้ฮู้ ไปแล้วครับผม บอกเลยนะคะว่าการวิ่งรอบนี้เราจะไม่มีพลาดแน่นอนนะคะ เนื่องจากความเป็นราชาและราชินี Obby มันอยู่ในกระแสเลือดของพวกเรา ไอ้พวก Italian Brainrot หรือว่าไอ้พวกมีมสมองเน่ามันสู้เราไม่ได้แน่นอน
ฮ่าฮ่าไป let's go
มา ไปเลย วู้ฮู
อุ๊ยขอโทษครับเลยนิดหนึ่ง
้ อืม แจงก็ไม่ต่างกันเลยเขียวด้วย เหม็นเปรี้ยวมาก
<laughs>
เฮ้ย กินปลาต้มผักกาดดองมาไง
อุ้ย ตกใจฉลาม
ไป บอกเลยนะว่าถ้าสมมุติแจงออกไปได้นะ
ไม่ถึง
ตรงเนี้ย แจงจะไปกินกาแฟสักประมาณ สิบ แก้ว แก้แค้นมัน
โอ้โหแก้แค้น
ไม่นอน
เขาบอกให้เราหา
เขาบอกว่าให้เราหาบันไดเหรอ?
เอา
โอเค บันไดนั้นก็น่าจะอยู่ใน
บันได
Storage Room ไหมอะ ห้องเก็บของ อะไรเงี้ย
อ่ะเออ
นี่ไงเจอแล้ว ๆ พี่กิต
อ่าบันไดนี้
Yes มา ต่างคนต่างหยิบ ต่างคนต่างช่วยกันครับ ฮึบฮับ ฮึบฮับ ฮึบฮับ
ของใครของมัน
อืม มาวางเลยแล้วกัน จะบอกว่าปกติเนี่ยเราเห็นตัวของ Cappuccino Assassino ตลอดเนาะ แต่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เหมือนกันน่ะ
เออนึกว่าเขาแบบเขาจะเป็นเป็นมิตรไง เป็นมิตรจริงๆมิตรมิจฉาชีพ
อืมไม่มิดเลยนะ อืม จับเรามากระทืบขนาดนี้ไม่น่ามิดโอ้โฮ
อืม
อะไรวะเนี่ย
อืม
เห็นแล้วท้อเลย
กำลัง กำลังขึ้นไปโอ้
ไม่เป็นไรพี่กิต ค่อย ๆ ตามมา
หัวติดหัวติด ฮึบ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 ขึ้นไปแล้ว อะไรอ่ะมีอะไรข้างหน้า
มา ๆ ๆ ๆ ดูดิ เนี่ย
อุ้ย
อา
ลมกลิ่นกาแฟเหรอ
ต้องขาแข็งอีกแล้ว
ลมกลิ่นกาแฟ
ใช่ อุ๊ยพร้อมนะ
อุ้ย
ไป
โดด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 
บางทีเราก็ไม่ได้อยากกิน Cappuccino สักเท่าไรเปล่า บางทีเราก็อยากกิน Caramel Macchiato มั่งอะได้ไหม
ขอผมขออเมริกาโน่แล้วกันนะ
เออ ไม่ใส่น้ำตาลด้วยของพี่กิตอะ
ใช่เออ อุ้ยท่ออีกแล้วท่อส่งน้ำกาแฟเหรอ
โอ๊ย อืม น่าจะส่งน้ำกาแฟไปหามันนั่นแหละ แต่พี่กิตรู้ไหมว่า
ฮะ
Cappuccino Assassino เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร
มีความหมายว่านักฆ่า Cappuccino เหรอ ตรงตัวเลยป่ะ
คือ กาแฟเนี่ยที่เท่าที่รู้ เรารู้จักนะคะทุกคน มันจะมีหลายชนิดมาก มันจะมีแบบ
โอ้
โอ้โฮ นับไม่ถ้วนเลยอะทุกคน มันจะมีแบบชนิดที่เราไม่รู้ก็มีนะคะ แต่ว่า Cappuccino เนี่ยจะเป็นชื่อของกาแฟชนิดหนึ่งผสมระหว่างเอสเปรสโซ นมร้อน แล้วก็ฟองนม ส่วน ส่วนคำว่า Assassino เนี่ยจะแปลว่านักฆ่าเป็นภาษาอิตาลีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
บี มันก็ตัวเนี้ยเนี่ยเป็น meme ที่ เอ ไอ เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ชื่อนี้มา แต่แจงว่ามันเท่มากเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เหมือนกันน่ะ
อุ้ย เออ
มาพี่กิตท่อ
ระวังระวัง ข้างล่างก็มีเดี๋ยวพี่ไปปิดข้างล่างก่อน
อึ๊บ โอเค ปิดเลย ๆ ฮึบ อืม ไหนดูดิ แจงขอเช็กก่อนว่าปิดสนิทเปล่า
อ่า
โอเค ปิดสนิทเรียบร้อย ฮึบ ไปครับ เราจะต้องปิด สาม ท่อนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะพี่กิต พอเรามาตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่า เหมือนมันเดจาวูยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนมันคุ้น ๆ น่ะ
ตอนเจอตรงตรงเราก็เจออย่างนี้เหมือนกัน
เออ เราก็ต้องหนีแบบนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ แต่ไม่แน่นะว่าตัวของ Cappuccino Assassino มันจะ อาจจะโหดกว่าตุง ตุง ตุง ซาฮูร ก็ได้ <chuckles>
อ่า
ฮึบ ไปแล้ว
แล้วมันมีแบบมีมไทยไหม
อีกไม่นานเนี่ยก็คงจะถึงแล้วนะ มีไทยก็มีนะ
มี
กุ้ง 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 ตำบักหุ่งไม่ใส่ปลาร้า แจงเคยเห็นอยู่เท่อยู่เหมือนกันนะ
เออ เอออย่างเท่เลย
แล้วก็มีไอ้ตัวที่มันเป็นธนู เอ๊ย เป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไร แคนน่ะ ก็มี
อ๋อ
เท่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้เคยเจอแตงโมพญานาค
เฮ้ย
โดโดโดแตงโมพญานาคอะไรไม่รู้
น่าสนใจเหมือนกันนะ ต้องมีไหม ถ้าสมมุติว่าวันไหนอะมันมีใน Roblox เดี๋ยวเรามาเล่นกัน มีมไทยอะ <chuckles>
จัดไปมีมไทยเออ
ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิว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 
ยโอ๊ยมาทีไรลืมทุกทีเลยตรงเนี้ย ฮึบ
โอ้ยปิวปิวปิว
โอ๊ยอุ๊ย ยังไม่หมดนะพี่กิต เราต้องโดดต่อ ต่อเนื่อง
อึ๊บ
ไปครับผมเราไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
ไอ้อะ
ฮึบ โดดครับ โดด โดดอีกทีหนึ่ง
โอ้ยไม่โดดได้ล่วงไปนาน
แล้วเราก็ไปอีก อีกรอบ และถึงแล้วครับผมโอ้
อ่าชิวๆกันไป ถ้าเกิดไม่ล่วงนี่ไปไกลเลยนะโดดไกลเลย
<sighs> ใช่อุ๊ย แต่เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยว่าตรงนี้ ถ้าเราแบบหลุดไปทางด้านซ้ายหน่อยเราตกไปเลยนะพี่กิต
เออโอ้โหดีไม่เห็น
อันตรายชะมัด โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราวิ่งมาน่าจะเกินครึ่งทางมาแล้วแหละ
อืม
อะ เดี๋ยวเราต้องเข้าท่อตรงนู้น ไม่เคยเล็งถูกเลย
เท่านี้
ยกเว้นรอบนี้เล็งได้แล้วครับผม
อ้าวโอ้โห แม่นแม่น
อื้อฮือ ท่อนี้จะพาเราไปไหนเนี่ย
อ่ะ เออนี่ไงคาเฟ่เทเรียไงตะกี้เข้ามา
อุ๊ย อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เขาออกมาไม่ได้หุ้ย
Ballerina
บาลารีน่าโอ้กำลัง
Cappuccina
โอ้กำลังกำลังเซิร์งเลย
ลา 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 ฮึบ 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 บางทีเนี่ยฉันก็เบื่อเพลงบัลเลต์แล้วนะอยากเต้นหมอลำบ้างอะ
โอ้โหโชะโชะ เออสามช่าหมอลำสามช่า
ทททำไม
เอาไงดี
Ballerina ดูแปลกไปอะ ฮึบ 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 โจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะ
โอ้โหท่าวิ่ง
อืมชอบจังเลยนะเพลงหมอลำเนี่ย ฉันชอบจริง ๆ อืม สนุกชะมัด จ้ะ
อุ้ย
เอาไงดีพี่กิต
ไปเอาปืน
เราจะสู้กับมันยังไง?
เราต้องสู้เขา
เราต้องไปเอาปืนเหรอ โอเค ไปแล้ว อุ๊ย มันมาแล้ว
โอ้วิ่งตามวิ่งตาม
ว้าย พวกนั้นมันมาแล้ว เจอฉันหน่อยเป็นไง โอ้โฮ มัน กระโปรงมันเปิดด้วยอะพี่กิต อุ๊ยๆ
อุ้ยกระโปรงเปิดกระโปรงเปิด
เข้ามาก่อนแล้วเราก็เอาปืนไปยิงมันนะคะ เนื่องจากมันเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ตัวมันเลอะด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามา
เอ้ย
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่
อุ๊ย มัน มันจะกระทืบแจงพี่กิต มันจะกระทืบแจง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ย
มันนี่นะคาปูชิน่า
พี่กิต พี่กิตช่วยด้วย อุ๊ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อุ๊ย ๆ มันกระทืบใหญ่เลย อิ
เอ้ย
อ้อ
โอ้อ้าวเรียบร้อยตาย
เรียบร้อย มันไปแล้ว เมื่อกี้ตอนที่มันระเบิดอะ จะเห็นเศษกาแฟกระจายเต็มห้องเลยพี่กิต
โอ้โหแล้วใครจะเช็ดแล้วเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันแฮะ
<chuckles>
ก็ให้ใครสักคนหนึ่งอะนะ พวกมันน่ะ ไอ้พวกมีมสมองเน่านั่นเช็ดไปแล้วกัน
โอเค
ไปดีกว่า
โดด
เฮ้ย
สด
วู้ฮู
ูโอ้้ย
เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ย ๆ
โอ้
อื้อฮือ นึกว่าจะเลย
โอ้ย โอ้ยจุ๊บแจงล่างนี่มันนมนี่นมร้อนเนี่ย
ใช่
ฟองนมมันก็ทำฟองนมเหรอ
มันคือนมร้อนผสมกับครีมเทียมอะพี่กิต
โอ้โห
ไปเร็ว
เขาไว้ทำ Cappuccino นี่เอง
ๆ ใช่ เพราะว่า Cappuccino ก็คือต้องใส่นมด้วยนะครับผม ปะ ขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะใกล้ถึงทางออกขึ้นไปทุกทีแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวของ Cappuccino Assassino เนี่ย อืม ยังไม่เห็นเลยแฮะ ไม่รู้มันไปไหนของมันอะโอ๊ย
เฮ้ยกับดักกับดักโอ
เฮ้ยๆ
้
ๆ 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 อุ๊ย ๆ ๆ อุ๊ย มีกังหัน อุ๊ย มีกังหันเลเซอร์ พี่กิตระวังนะ
เอ้ยระวังระวัง
เข้ามุมไว้น่าจะดีที่สุด ต้องเข้ามุมโอเคเข้ามุมเรียบร้อย
มันมันคือที่ที่สำหรับฝึกของ Cappuccino Assassino หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ มันต้องมาฝึกตรงนี้เนี่ยนะ
เออ
ฝึกลอยตัว อย่างเงี้ยเหรอ?
ฝึกหลบเลเซอร์
ปุ๊บ
โอเคเรียบร้อยครับฟึบ
ปึ๊บ เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
ผิดฝั่งครับแจงแจงผิดฝั่ง
อุ๊ย ๆๆๆ มาแล้วโอ้โฮ
โอ้เกือบแล้ว
ตกใจหมดเลย นึกว่าจะไม่รอดเสียแล้วพี่กิต
<chuckles>
เฮ้ย ดีนะเห็นพี่กิตมาแต่ไกลเลย อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย เขาให้ขึ้นไปเอาอะไรข้างบนนี้ไม่รู้อ่ะไปดูดิ
ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นแผ่นเหล็กนะ
อ่าแผ่นเหล็ก
อา จริงด้วยเป็นไงเราเป็นผู้มีประสบการณ์เนาะ
แผ่นเดียวพอ
ประสบการณ์เยอะ
อืมประสบการณ์ด้านนี้เยอะ
ไปดีกว่าฮึบ
แผ่นเดียวพอ
มา อีกทางหนึ่ง อิส
อู้
มาครับผม วาง นี่
อ่า
ต่อไปเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเป็นห้องอะไรไม่รู้ ซึ่งมันแบบใหญ่มากเลยอะพี่กิต
เออ
ห้องเนี้ยน่าจะมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่ เตรียมพร้อมนะวอร์มขาแป๊บ
พร้อมลุย
ขอวอร์มขาก่อน
ฮึบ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 
ฮึบลุย
โกโก้
โอ้โฮ
เฮ้ยมันเป็นเวอร์ชันหุ่นยนต์นะ
เฮ้ย Cappuccino Assassino ตัวยักษ์
นี่เป็นเวอร์ชันหุ่นยนต์นะ
เฮ้ย ตัวมันใหญ่มากพี่กิต ตัวมันใหญ่มาก เราน่าจะต้องโจมตีที่แขนมันก่อนน่ะ
โอเค
ฮึบ เร็วเร็วยิงสับปะรดใส่แขนมัน
โอ้โห ยิงแขนซ้ายอยู่
ฉันไม่ชอบผลไม้โว้ยมันยิงปืนใส่เรา
อุ้ย นี่แน่
อุ้ยเอาแขนให้มันระเบิดก่อนจะยิงที่แขนซ้ายมันแขนซ้ายมันระเบิดไปแล้วหนึ่ง
โอเค
ฮึบพี่กิต
ระเบิดไปแล้ว
เล็ดจะข้างยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคสวยมากพี่เก่งมากอย่าเอาผลไม้มาใส่ฉันฉันเป็นกาแฟนะเว้ยไม่สนตายซะ
ปึ้ม เอาทำไมทีอเมริกาโน่ยังใส่น้ำน้ำส้มได้ล่ะ
อ๋อ ใช่คือมันเป็นไอ้นี่ไง Cappuccino Assassino ไงแต่แบบอเมริกาโน่มันใส่น้ำส้มได้เพราะว่ามันมันคนละชนิดกันไงพี่กิต
อ๋อ อ๋อ
โอ้แต่จริงๆถ้าสมมติว่าเอา
ไม่รู้
Cappuccino Assassino มาใส่น้ำส้มเนี่ย
มันจะเป็นยังไงนะ <chuckles> มันมีนมนะมันน่ามันน่าจะไม่เข้านะ
ไม่ไม่เข้ามั้ง ไม่น่าเข้า
<chuckles>
ใช่เปล่าเดี๋ยวเราขับรถอันนี้ไปดีกว่ารู้สึกว่าจะมีหน่วยงานทิ้งรถไว้ให้เรานะพี่กิตโชคดีจังที่แจงขับรถเป็น
ไป วื
ไปค่ะทุกคน
น
เราคงจะได้กลับบ้านแล้วล่ะเออ
วืนวื น
โชคดีนะที่เราไม่เจอ Bombardiro Crocodilo อะโอ้โฮขับรถเสียไวเชียว
เออ วืดมาก
ผิดกฎจราจรนะเนี่ยออกไปจากที่นี่กันดีกว่าอยากกลับบ้านแล้วอะ
อุ๊ย ฮอ
สัญญาเลยว่าจะกินแต่ชาเขียวไม่กินกาแฟแล้ว
โอ้ วันนี้กินชาเขียวดีกว่า
ทุกคนขึ้นมาเลยเดี๋ยวฉันพาไปส่งบ้านเหมือนเดิม
โจ้
โอเคครับวันนี้กินชาเขียวนะพี่กิตอย่ากินกาแฟนะโอเคไหม
โอเค
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
ไปแล้ว
เจอกัน ไอ้ขุมนรกมีมสมองเน่าและในที่สุดนะคะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็สามารถรอดพ้นออกมาจากฝีมือของ Cappuccino Assassino Ballerina Cappuccina นะคะแล้วก็ไอเคสับปะรดนี่ออกมาได้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจุ๊บแจงแล้วก็พี่กิตด้วยนะคะ
ครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากให้หนีตัวไหนในมีมสมองเน่าหรือ Italian Brainrot อีกคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะเจอกันค่ะ
นี่ไหนยิงเลย